ดีกว่า
มาแล้วค่ะทุกคน มาแล้ว
โอ้ไกลไม่ได้ครับ <laughs>
เออเออ
เจโคลนเฮ้ยจอย
โอ้
เฮ้ย โอ้
โอ้ my god ว้าวว้าว้ว้าว
โอ ตาย
โอ้โห
โอ้ย
ตาตุง
เปื้อนหมดเลยอะ
ตาตุงผิดไปแล้วคาดการผิดไปแล้วตาตุง
เจ้าเจ้าทำไมทำอย่างนี้วะ เอาอีกแล้วครับวันนี้เจอเต็มเต็ม
โอ้โห โอ้
เจ้า
อยากให้ทุกคนได้เห็นหน้าของหัวหน้าจอยมากเลยนะ
เฮ้ยพอพอพอ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
สะใจเขามากเลยอ่ะ
จอย
โอ้โอ้
โคลนทั้งนั้นเลยครับ
โอ้โห ดูดูเขายิ้มนะทุกคนนะคอยดูว่าเขายิ้มนะ
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มแบบสะใจมากเลยนั่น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 
สบายใจ
โอ้โห
หนีไม่ทันครับติดต้นไม้
เอาเอาซูมให้ดูเอา
โอ้
เนี่ย
เซ็งเลย เซ็งหัวหน้าจร๊ย อ่ะต้องการหกล้อสิบคันครับใครสนใจก็สอบถามมาทางอ่า หกล้อดำกรีนได้ครับศูนย์แปดห้าสองหนึ่งเก้าสองเจ็ดเก้าห้า
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเนี่ยดูนะ กระเป๋าก็เปื้อนกางเกงก็เปื้อนเสื้อก็เปื้อน
ไหน ไหนอ่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่ไหม
ยัง ยังจะเดินไปใกล้อีกนะยังไม่เจ็บยังไม่จำอีก อ๋อเหรอ
<laughs> อยากเชื่อหรอกไม่อยากไปหรอกพ่อ <laughs> อันตรายมาก
โอ้โห
บอกว่าปลาไหล ฮะดินก็จะเป็นโคลนอย่างนี้แหละครับ
ตาตุงมาทีไรนะบันเทิงทุกทีเลยนะทุกคนนะ เนี่ยนะ
ช่วยหาปลาไหลให้หน่อยวะ